ฟาร์มเกษตร เว็บไซต์ farmkaset.org สวัสดีค่ะ แนะนำอาหารเสริมพืชชั้นเลิศสำหรับเมล่อน นอกจากเมล่อนแล้วยังใช้ได้กับทุกพืชนะคะ ยารักษาโรคเมล่อนใบไหม้ เถาแห้ง ยาอินทรีย์กำจัดเพลี้ย สารชีวภาพฆ่าหนอน ปลอดภัยใช้ได้กับพืชสวน พืชไร่ พืชผักสวนครัว ไม้ดอก ไม้ประดับ ปลอดภัย ไร้สารพิษจากฟาร์มเกษตร เราส่งสินค้าฟรีถึงบ้านลูกค้าทั่วไทย ชำระเงินปลายทาง ซื้อเพียงขวดเดียวเราก็ส่งให้ถึงบ้านนะคะ หากฟังจบแล้วต้องการสั่งซื้อหรือโทรสอบถามเพิ่มเติม อย่าลังเลที่จะติดต่อเราที่เบอร์โทร 0905928614 หรือ Line ID @ฟาร์มเกษตรนะคะ อาหารเสริมพืชสำหรับเมลอน ฉีดพ่นทางใบ ใช้ได้ทั้งกับอุปกรณ์ฉีดพ่นทั่วไปและโดรนบินฉีดพ่น อาหารเสริมพืช ยารักษาโรค และยาปราบศัตรูพืชคุณภาพสูงจาก FK ฟาร์มเกษตร ประกอบด้วยสินค้าคุณภาพดี 4 รายการ สรุปสั้นๆ ก่อนลงรายละเอียดดังนี้นะคะ 1. อาหารเสริมพืชชั้นเลิศ เร่งเมลอนให้โตไว ใบเขียว สมบูรณ์แข็งแรง ยอดเดินได้ดี สังเคราะห์แสงได้ดีตรา FK ธรรมชาตินิยม หรือเรียกสั้นๆว่า FKT ขนาด 1 ลิตรนะคะ 2. ยาแก้โรคพืชจากเชื้อรา IS มี 2 ขนาดให้เลือกคือขนาด 1 ลิตร และ 3 ลิตร เป็นยาอินทรีย์ แก้โรคราใบไหม้ ราสนิม ราน้ำค้างใบจุด ใบติด รากเน่าโคนเน่าต่างๆ 3. ยาแก้เพลี้ย มาคา มาคา ขนาด 1 ลิตร เป็นยาอินทรีย์สำหรับป้องกันกำจัดเพลี้ยและแมลงศัตรูพืช เพลี้ยไก่แจ้ เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพลี้ยจักจั่นลายหยัก เพลี้ยจักจั่นปีกลาย เพลี้ยอ่อน และเพลี้ยชนิดต่างๆนะคะ 4. ยาป้องกันและกำจัดหนอนไอกี้บีทีขนาด 500 กรัม เป็นยาชีวภาพ ป้องกันกำจัดหนอนศัตรูพืชต่างๆ ปุ๋ยและยาจากฟาร์มเกษตรสามารถใช้สำหรับการฉีดพ่นด้วยอุปกรณ์ฉีดพ่นทั่วไป และสามารถใช้กับโดรนบินฉีดพ่นได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปเป็นข้อมูลโดยละเอียด อัตราส่วนผสม วิธีการใช้สินค้าของ 4 รายการ สินค้าจาก FK ฟาร์มเกษตรใช้ได้กับทุกพืชนะคะ 1. เมื่อต้องการให้ต้นเมลอนโตไว เมลอนใบเขียวสมบูรณ์แข็งแรงรากเดินดี มีภูมิต้านทานโรค มีธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชครบถ้วน ฉีดพ่นด้วย FK ธรรมชาตินิยมเพื่อเร่งโต FK ธรรมชาตินิยมเป็นอาหารเสริมพืชชั้นเลิศ ลดต้นทุนปุ๋ยได้ผลผลิตเพิ่ม 1 ขวดบรรจุที่ 1 ลิตร ผสมน้ำได้ที่ 400 ลิตร ใช้ในพื้นที่ประมาณ 5 ไร่นะคะ อัตราส่วนผสมใช้ 50 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทุก 15-30 วันค่ะ 2. หากพบโรคจากเชื้อราชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคใบไหม้ ใบติด เถาแห้ง เหี่ยวเขียว อาการยอดแห้งใบแห้งใบเหลืองราสนิมราน้ำค้างต่างๆ เหล่านี้ ฉีดพ่นด้วย IS สำหรับป้องกันและกำจัดโรคใบไหม้ที่เกิดจากเชื้อรานะคะ มีขนาด 1 ลิตร ผสมน้ำได้ที่ 400 ลิตร ใช้ประมาณ 5 ไร่ และมีขนาดใหญ่คือ 3 ลิตร ผสมน้ำได้ที่ 1,200 ลิตร ใช้ในพื้นที่ประมาณ 15 ไร่ อัตราส่วนผสมก็คือ 50 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทุก 3-5 วัน ต่อเนื่อง 2-3 ครั้ง หมั่นสังเกตเถาของเมลอนด้วยนะคะ แนะนำให้ผสม IS กับ FK ธรรมชาตินิยมหรือ FKT ฉีดพ่นไปพร้อมกันด้วย เพื่อเร่งบำรุงจะทำให้พืชฟื้นตัวจากโรคพืชได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ 3. หากพบเพลี้ยต่างๆ จำพวกแมลงปากดูด แนะนำให้ฉีดพ่นด้วยมาคาขนาด 1 ลิตรสำหรับป้องกันกำจัดเพลี้ย ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟ เพลี้ยอ่อน เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพลี้ยจักจั่น แล้วก็แมลงศัตรูพืชต่างๆ แมลงปากดูดชนิดต่างๆนะคะ 1 ขวดจะผสมน้ำได้ที่ 400 ลิตร ใช้ในพื้นที่ประมาณ 5 ไร่ อัตราส่วนผสมใช้ที่ 50 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทุก 3-5 วัน ต่อเนื่อง 2-3 ครั้ง หมั่นสังเกตแล้วก็เดินดูอาการของเมลอนเป็นประจำอยู่เสมอนะคะ แนะนำให้ใช้มาคาผสมกับ FK ธรรมชาตินิยม เพื่อช่วยให้พืชฟื้นตัวหลังจากที่โดนเพลี้ยเข้าทำลายได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่ 4 หากพบหนอนเข้าทำลาย อย่างเช่นหนอนม้วนใบ หนอนชอนใบ หนอนเจาะลำต้น พวกนี้นะคะ แนะนำให้ใช้ ไอกี้ BT ขนาด 500 กรัม ไอกี้ BT อัตราส่วนผสม 25-50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทุก 3-5 วันต่อเนื่อง 2-3 ครั้ง และก็แนะนำให้ผสม ไอกี้ BT กับ FK ธรรมชาตินิยม เพราะว่า FK ธรรมชาตินิยมมีสารจับใบอยู่ในตัวเอง ผสม ไอกี้ BT ไปพร้อมกับ FK ธรรมชาตินิยมทำให้ ไอกี้ BT จับอยู่ที่ใบพืชได้นานยิ่งขึ้น แนะนำให้ฉีดพ่นในช่วงเวลาบ่ายไปหาค่ำนะคะ เพราะหนอนออกหากินตอนกลางคืน และยานี้ออกฤทธิ์ภายใน 24-48 ชั่วโมงค่ะ สินค้าจาก FK ฟาร์มเกษตร ส่งถึงบ้านลูกค้าทั่วประเทศไทย จัดจำหน่ายผ่านช่องทาง Shopee Lazada JD Central Facebook ฟาร์มเกษตร และเว็บไซต์ farmkaset.org ทุกช่องทาง เราจัดส่งถึงบ้านลูกค้าทั่วไทย ชำระเงินปลายทาง หากลูกค้าสะดวกโทรสั่งซื้อมากกว่า โทรเลย จดนะคะ 090 592 8614 และทำการสั่งซื้อผ่านโทรศัพท์มือถือ ทางเราจัดส่งสินค้าถึงบ้านลูกค้าทั่วไทย เก็บเงินปลายทางเช่นเดียวกันค่ะสำหรับลูกค้าที่สะดวกใช้ LINE ในการสอบถามหรือสั่งซื้อสินค้าทาง LINE แอดเลย LINE ID แอดฟาร์มเกษตร ใส่แอดตามด้วยฟาร์มเกษตรเป็นภาษาอังกฤษนะคะ และแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทร เพื่อทำการสั่งซื้อ ทางเราจะทำการจัดส่งสินค้าไปให้ลูกค้าถึงบ้านทั่วไทยชำระเงินปลายทางเช่นเดียวกันค่ะ หากไม่สะดวกชำระเงินปลายทาง ลูกค้าก็เลือกวิธีโอนชำระเงินได้เช่นเดียวกันนะคะ ฟาร์มเกษตรเว็บไซต์ farmkaset.org ขอบคุณค่ะ